สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวนะครับลาวนะ ลาว VIP นะครับลาว VIP หรือลาวรอบดึกนะครับประมาณนี้ลาวรอบดึกนะประมาณนี้นะครับของวันที่ 25 มิถุนายน 2568 นะลาว VIP คือลาวรอบดึกนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่มาเข้ามาชมนะ ทุกๆเลยครับติดตามเลยนะครับเก็บเลยไป ลาว VIP วันที่ 25 นะครับ มิถุนายน 2568 นะ โอ้ยุงเข้ามาอย่างนี้ หลับตาตกก็ตายเพราะว่ามันเยอะ เดี๋ยวลองหลับตาจบดูก่อนว่ามันจะตายไหม เก็บไปนะครับ 49 40 41 59 50 51อันนี้เด่นนะที่เหลือเราทำเป็นตัวรองนะครับสำหรับสายรูดสายวิ่งก็เน้นที่4 รอง 5นะใครชอบ5ก็จัดไปนะครับส่วนชุดวิน 9 0 1 2 3นะวินกับ5หรือ4ก็ได้เอามาใส่กันนะครับ ระวังมันเบิ้ลนะ ชอบมากัดหูยุง หูยิ่ง ตึงอยู่ ส่วนที่ตึงๆมันชอบมากัดยุง หูตึง ยิ่งแก่ยิ่งหูตึงนะ หูตึงตาตึง ตาตึงไม่ใช่ตาตึง ครับ โอเคนะตามนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จน ข้างๆมามีครับ โชคดีครับ